สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสิ้นเดือนวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นวันพระและเป็นวันมื้อดับ หลังจากที่พุ่มพวงทำธุระเสร็จอยู่วัดเสร็จแล้วนะคะ ก็สิมาหากินข้าวกินน้ำนะคะ ทำธุระส่วนรวมแล้วอย่าลืมทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาเวลาไปทุ่มให้แต่งานส่วนรวมนะคะ งานส่วนตัวแทบจะบ่มี มื้อนี้ก็สิออกมากินอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้างแถวๆ บ้านนะคะ มื้อนี้อาจจะเป็นสิ้นเดือนของหลายๆ คน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะคะ ทุกคนค่ะ มื้ออื่นก็สิเป็นวันที่ 1 ที่ทุกคนรอคอยนะคะ เป็นวันที่ 1 นะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนี้งานวัดเสร็จแล้ว พุ่มพวงก็สิขอโตไปถ่ายคลิปนะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วนะคะ กบก็สิบ่มีนะคะ อยู่ในฟาร์ม ฤดูหนาวจะบ่มีกบนะคะ ทุกคนค่ะ พออากาศเย็นปุ๊บ กบก็สิบ่มีนะคะ ลูกมันนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ลูกกบก็จับจองไว้ในปีหน้านะคะ เพราะเดือนแรกอาจจะเป็นมีนาเมษานะคะ ทุกคนค่ะ รีบจับจองกันไว้ ถ้าผู้ใดสนใจบอกจ้าเนิ่นๆ นะคะ ถ้าบอกปุ๊บเอาปุ๊บจั่งซี้ก็สิบ่มีเวลาเพาะให้นะคะ เพราะว่าเราบ่สามารถเพาะทิ้งไว้นะคะ อาหารก็แพง ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ ถ้าเราเลี้ยงกบไว้เป็นหลายๆ หลายๆ แล้วบ่มีคนมาซื้อนะคะ เฮ็ดให้เราเสียค่าอาหารหลาย มื้อหนึ่งตก 100 200 นะคะ พุ่มพวงก็จะรับแต่ออเดอร์ที่จองไว้แค่นั้นนะคะ จะบ่ได้เพาะทิ้งไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์มันก็ต้องกินอาหารทุกมื้อทุกมื้อนะคะ พุ่มพวงก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยให้พี่น้องจับจองไว้เอา ผู้ใดสั่งไว้ 500 1,000 โตก็เพาะกันไปเลยในปีหน้าจ้า ตามออเดอร์เรียงใส่ไลน์ไปโลด เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ใดที่ทักมาถามลูกกบนะคะ ให้เข้าใจไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ว่าหมดฤดูแล้วต้องเป็นปีหน้า สำหรับผู้ใดที่อยากรู้วิธีการเลี้ยงว่าเลี้ยงแบบใด ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ทุกคนค่ะ